แล้วเป็นยังไงบ้างครับ พี่ปรีชาภาษาอังกฤษที่อาดัมแนะนำไปในวันนี้มันยากไปไหมครับ
ไม่ยากครับ
จำได้ใช่ไหมครับ
ครับจำได้ครับ
ดีครับ โอเค ถ้าไม่ยากไปเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ จริงๆ แล้วนอกเหนือจาก where are you from แล้วก็ยังมีวิธีถามว่าคุณมาจากไหนอีกนะครับ ก็คือ where is your hometown ซึ่งแปลว่าบ้านเกิดเมืองนอนของคุณอยู่ที่ไหนครับ พี่ปรีชาลองพูดตามมาดามนะครับ Where is
Where is
your
your
hometown?
hometown?
ถูกต้องนะครับ เก่งมากนะครับ ซึ่งคำว่า where กับคำว่า is สามารถรวมเป็นคำเดียวได้นะครับ กลายเป็น where's โดยที่ where ลงท้ายด้วยเสียงสอเสือนะครับ where's
Wales.
ถูกต้องนะครับ Where's your hometown? ก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของคุณอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับ
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ ลองพูดตามมาดามด้วยนะครับ Where's your hometown? อีกครั้งหนึ่งนะครับ Where's your hometown? โอเค เรามาซ้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ อดัมจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่าบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วพี่ปรีชาก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษกลับมานะครับ Where is your hometown?
My hometown 101
โอ้โห ตอบได้แม่นมากนะครับ สุดยอดนะครับ Where is your hometown? อันนี้อดัมถามนะครับ Where is your hometown? บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็ต้องตอบว่า My hometown is ตามด้วยบ้านเกิดของคุณนะครับอดัมขอบอกนะครับว่าพี่ปรีชาสุดยอดนะครับ มีความพยายามแล้วสามารถพูดได้เยอะมากนะครับ ซึ่งเราต้องเอาไปใช้นะครับ เอาไปใช้บ่อยๆ จะได้จำได้นะครับ ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวลืมนะครับ อย่าลืมนะครับที่จะฝึกฝนบ่อยๆ กับลูกค้าชาวต่างชาติด้วยนะครับ
ไม่ลืม
โอเค แล้วท่านผู้ชมก็เหมือนกันต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปชมช่วงรู้ใจได้ลูกค้ากันก่อนนะครับ
การให้บริการรถแท็กซี่แก่ลูกค้าชาวต่างประเทศนั้น สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรจะมองข้ามก็คือการแต่งกายคำว่า แต่งกาย หรือแต่งตัว ในภาษาอังกฤษนั้น คือคำว่า dress dress ซึ่งเป็นคำกริยา โดยทั่วไปแล้ว เรามักจะชอบคนขับรถแท็กซี่ ที่แต่งกายสะอาดสะอ้าน หน้าตาสะอาด ไม่ไว้หนวดเครา ไม่สวมแว่นดำที่ทำให้ดูลึกลับ ชาวต่างประเทศก็เช่นเดียวกัน เขาก็ชอบคนขับรถแท็กซี่ที่แต่งกายเหมาะสม เราใช้คำว่า to dress properly to dress properly คำว่า properly Properly หมายถึง อย่างเหมาะสม การแต่งกายที่เหมาะสมนั้นอาจจะเป็นการแต่งเครื่องแบบที่ชาวต่างประเทศเรียกกันว่า uniform uniform ในต่างประเทศนั้น พนักงานขับรถแท็กซี่ ส่วนใหญ่จะแต่งชุด uniform เพื่อให้ดูเป็นมืออาชีพ สำหรับเมืองไทย ตามมาตรา 101 แห่งพระราชบัญญัติรถยนต์ พุทธศักราช 2522 ของกรมตำรวจ กำหนดลักษณะเครื่องแต่งกายไว้ว่า คนขับรถยนต์สาธารณะต้องแต่งกายให้สะอาด สุภาพเรียบร้อย เสื้อเชิ้ตคอพับ แขนยาวหรือแขนสั้น โดยที่ไม่มีลวดลาย สีสุภาพ ไม่ฉูดฉาด โดยใส่ชายล่างของเสื้อไว้ภายในกางเกง กางเกงขายาวสีสุภาพ ไม่มีลวดลายเช่นกัน สวมคู่กับรองเท้าหุ้มส้นหรือหุ้มข้อ ซึ่งถือเป็นยูนิฟอร์มที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายของประเทศไทยเรา หากเราปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ก็จะดูเป็นมืออาชีพ เป็นที่ประทับใจของลูกค้าชาวต่างประเทศ และเขาก็จะมั่นใจมาใช้บริการรถของเราต่อไปอีกในวันข้างหน้าค่ะ
สิ่งเหล่านี้ถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถทำให้ลูกค้าชาวต่างชาติประทับใจกับบริการของเรา ซึ่งจะทำให้เขากลับมาใช้บริการของเราอีกใช่ไหมครับพี่ปรีชา
ใช่ครับ อดัมครับ บ้านพี่เกิดอยู่ร้อยเอ็ด แล้วมาทำงานอยู่กรุงเทพแล้วพี่จะพูดว่าอย่างไร
อ๋อ ง่ายๆครับ ก็บอกว่า I live in Bangkok ลองพูดตามมาดามครับ I live
I live
in
in
Bangkok
Bangkok.
ซึ่งคำว่า I ก็คือฉันใช่ไหมครับ live ก็คือพักอาศัย แล้วคำว่า in ก็คือใน แล้ว Bangkok ก็คือบางกอกหรือว่ากรุงเทพนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น I live in Bangkok ก็แปลว่า ฉันพักอาศัยอยู่ในกรุงเทพนั่นเองนะครับ ลองพูดอีกทีนึงนะครับ I live in Bangkok
I live in Bangkok.
ถูกต้องนะครับ ง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ ลองพูดตามมาดามด้วยนะครับ I live in Bangkok ก็คือฉันพักอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะครับ พี่ปรีชาครับ นอกเหนือจากการถามว่าคุณมาจากไหนแล้วก็บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหน ลูกค้าชาวต่างชาติบางทีอาจจะถามว่าคุณขับแท็กซี่มานานเท่าไหร่แล้ว ซึ่งเขาจะใช้ประโยคคำถามว่า How long have you been a taxi driver? ซึ่งอดัมก็อยากจะถามพี่ปรีชานะครับว่า ขับรถแท็กซี่มากี่ปีแล้วครับ
15 ปีครับ
15 ปีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าชาวต่างชาติมาถามว่า How long have you been a taxi driver? พี่ปรีชาก็ต้องตอบว่า I have been a taxi driver for 15 years นะครับ เดี๋ยวลองพูดตามมาดามด้วยนะครับ I have been
I have been
a taxi driver
a taxi driver
for 15 years.
for 15 years.
โอ้โห สุดยอดครับ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองอ่ะ ซึ่งแปลว่าฉันเป็นคนขับแท็กซี่มา 15 ปีแล้วนะครับ
ครับ
เก่งมากนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้ามีคนถามว่า How long have you been a taxi driver? คุณเป็นคนขับแท็กซี่มากี่ปีแล้วคำตอบก็คือ I have been a taxi driver for ตามด้วยจำนวนปีที่ขับรถมานะครับ ถ้างั้นถ้าเกิดว่าชาวต่างชาติมาถามพี่ปรีชาว่า How long have you been a taxi driver? พี่ปรีชาก็ต้องพูดว่า I have been a taxi driver for 15 years. ลองพูดเต็มประโยคเลยนะครับ
I have been a taxi driver for 15 years.
โอ้โห พี่ปรีชาสุดยอดนะครับ ผมประทับใจมากกับความพยายามของพี่ปรีชานะครับ
คุณครับ
ขอให้ฝึกฝนไปเรื่อยๆ จะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วท่านผู้ชมอย่าลืมที่จะเอาไปใช้ภาษาอังกฤษที่อดัมสอนไปในวันนี้นะครับ จะได้จำได้นะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้รายการภาษาเพื่ออาชีพได้แนะนำการพูดคุยแนะนำตัวอย่างง่าย ๆนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมที่ไม่ได้เป็นคนขับแท็กซี่ก็สามารถเอาไปใช้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าวันหน้าอาจจะเจอชาวต่างชาติก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวอย่างของพี่ปรีชาฝึกแป๊บเดียวแล้วก็พูดได้นะครับ เก่งมากๆนะครับสำหรับวันนี้อดัมกับพี่ปรีชาต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ พี่ปรีชาครับ
งวดหน้าจะลืมมาสอนข่อยอีกเด้อ